สวัสดีค่ะ จุฑาพรจาก RE/MAX นะคะ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเที่ยวจังหวัดสุราษฎร์ธานีกันค่ะ เมืองร้อยเกาะเงาะอร่อยหอยใหญ่ไข่แดงแหล่งธรรมะ กำลังจะพาทุกท่านไปดูที่ดินในซอยวัดโพธิ์สองค่ะ ขนาดพื้นที่ หกสิบสามจุดห้า ตารางวา เชิญทุกท่านติดตามชม และขอบคุณทุกท่านที่ติดตามทาง RE/MAX นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ